ได้ยินคำนี้บ่อยมากครับ นั่นคือคำว่า Machine Learning ต่อไปต่อมามีคำว่า Deep Learning
คำว่า Deep Learning
อืม
กับ Machine Learning จริง ๆ Machine Learning อะมาก่อน Machine Learning คือการแยกแยะ แยกแยะระหว่างส้มกับแอปเปิลหมากับแมว เรื่องพวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราเอาเข้าไปให้ เอ ไอ เรียนรู้ เราแยกแยะ
อืม ป้อนข้อมูลให้เขารู้ก่อน
ป้อนข้อมูลเพียงแต่ยุค Machine Learning เนี่ยมันจะแบ่งเป็นการเรียนรู้แบบง่ายๆ อย่างเช่นที่ผมเคยเล่าให้พี่วิทย์ฟังว่าถ้าเรามีตึก สอง ชั้น ผู้หญิงอยู่ชั้น สอง ผู้ชายอยู่ชั้นหนึ่ง
อืม
คนที่อยู่ชั้น หนึ่ง คือผู้ชาย คนที่อยู่ชั้น สอง คือผู้หญิง อันนี้คือ Machine Learning อย่างง่ายเลย หรืออาจจะไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ ชั้น หนึ่ง เป็นหมาชั้น สอง เป็นแมว
อืม
แล้วเกิดแมวอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูวิ่งลงมาเล่นกับหมา
อืม
คราวนี้
ซับซ้อนขึ้นละ
เราก็จะต้องรู้ว่าหมาเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์หูหาง
อืม
ตัวไหนเป็นยังไง แมวมีกี่สายพันธุ์หูหน้าตาเป็นยังไง เราเอาพวกนี้เข้าไปเรียนซึ่งอันนี้มันจะกลายเป็น deep learning แล้ว
โอ้โห
เพราะมันจะใช้ปริมาณข้อมูลเยอะกว่าการแยกแค่ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง มหาศาล ยุคของ deep learning เนี่ยมันเป็นยุคที่ถ้าถ้าเรามองก็คือเป็นเส้นกราฟที่ เอ ไอ กำลังจะทะยานขึ้นแล้ว
อืมอืม
เพราะมันเริ่มเรียนรู้ไอ้ตัว deep learning เนี่ยมันมีทั้งที่เราแบบสอนแบบบอกมัน
อืม
ว่ามันคือหมากับแมว หรือสอนแบบไม่บอกมันเลยว่ามันคืออะไรบ้าง สอนแบบบอกมันก็คือ เรามีรูปหมา สิบ รูป เรามีรูปแมว สิบ รูป
ครับ
โยนให้มันเรียนรู้ มันจะรู้ว่าอันนี้หมาอันนี้แมว แล้ววันหลังอะไรใกล้เคียงมันจะบอก อันนี้เขาเรียก supervisor เหมือนมีครูมาแยกแยะให้ unsupervisor เราเอาหมากับเอาแมวโยนให้เด็กไปเลย และให้เขาไปจัดกลุ่มเอง เวลาพี่เอาข้อมูลใส่เข้าไปให้เขา เขาจะบอกว่ารูป input เข้ามาเนี่ยมันใกล้กับแมวกลุ่มนี้แหละ
อืม
นี่เขาเรียก unsupervised ยุค machine learning deep learning เนี่ยพอมันไปถึงขั้นที่มันเรียนรู้ได้เองแล้ว
อืม
ว่ามันมีกี่กลุ่มอ่ะ อันนี้เป็นยุคที่กำลังจะ take off ไปสู่ generative เอ ไอ
โอ้โห